แต่ เขาเป็นครูบาอาจารย์ แต่ทำหน้าที่คนละอย่างเวลามาอย่างนี้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันประสบการณ์มาแชร์กัน เอามาแชร์เอามาคุยเอามาถกเอามา โซเดกันเรียกว่าโซเดกัน เรียนรู้จากกันและกันประสบการณ์ของใครมันยังไง เอามา ธรรมะก็พูดบ้างอะไรบ้าง เปิดธรรมะนี่ให้ฟัง เปิดหลวงปู่หลวงพ่อนี่ให้ฟัง บางโอกาสเราก็คุยสู่กันฟังบ้าง แล้วแต่โอกาส แล้วแต่โอกาส เดี๋ยวต่อวันต่อไปจะพาไปโน่น ให้โยม ประกอบไป เพราะว่าทำให้ตรงโน้นมันจะโล่งนะตอนเย็นๆมันจะโล่งโปร่งคนเยอะ นั่นแหละ ครับครับนั่นแหละ แต่ว่าเขามาถอดไฟออกหมดยังไงก็ไม่รู้ แต่พรุ่งนี้ผมจะบอกให้โยมมาต่อไฟให้เหมือนเดิม ตรงโน้นจะโปร่งจะโล่งดี อันนี้ก็เพิ่มมันความร้อน ขึ้นมา มันก็มีอีกวิธีหนึ่ง ก่อนที่จะปัวสนั้นเนี่ยให้ลูกเณรเอาน้ำมา นั่นก่อน
อาจารย์นั่งข้างหน้าอยู่บ่
เอาน้ำมานั่นก่อนแต่ว่ามัน
องค์ที่สี่ตรงนี้
ไอ้มันก็จะมีอยู่ไม่กี่แล้วครับ
มันมีหนังสืออยู่นะครับเล่ม
มันก็มีอยู่ดี
เอา มาจากตรงนี้แหละ
ครับครับ
อันนี้เอาไว้อ่านที่
ไม่
นู่น
ก็ต้อง
มันเก็บความร้อนไว้ทั้งวันเนาะ
อ่านอยู่ดีไม่ใช่เดี๋ยวผมไปเอาตัวนั้นนะ
แต่ดินน่ะมันระบายลงใช่ไหมระบายลงมันไป ไม่มีเบอร์ของช่างไฟ ถ้ามีก็จะโทรบอกหลักให้มา ทำแต่เช้าเลยพรุ่งนี้ ถ้าฝนไม่ตก ตรงนู้น พอดีช่างไฟเราไม่มีในวัดที่แต่ช่างโยธา และช่างทำโลงนั่นนะ <laughs> หนึ่งโลงทองเนี่ยนะครับ รูปที่สี่ เผาได้เผาให้ด้วย บริการทุกอย่าง หนึ่งโลงทอง จบสนบ จบสนบ เข้าที่เขาทางก่อน ไปเรียนต่อให้ไปเรียนต่อปริญญาโท เรียนบาลีบ้าง